นี่ไง
เย้
เย็ดเย็ดเหี้ยเกมผีว่ะ เย็ด <laughs> ใส่ อุ้ยอุ้ยไฟกระพริบด้วย
เฮ้ยทำดีอยู่นะเนี่ย
เออเขาทำมาดีเนี่ย ไปไหมหรือว่าไปด้วยกัน เจออะไรอ่ะอ๋อนั่นไงนั่นสมุดเหรอ
ไม่รู้คืออะไร
ประตูเปิดเฮ้ยโค้งไต มาแต่เสียงประตูไม่เปิดเฮ้ยเหี้ย เข้าไปก่อนดิมันไฟกระพริบแล้วเฮ้ย ไปก่อนเลยเนี่ยเนี่ยเห็นประตูตรงนั้นไหม เสียงอะไรวะ ยิ่งเรายืนนิ่งๆนี่แหละมันจะมา อุ้ย
หยิบโอ้ยหยิบได้ด้วย
เจอตัวอะไรวะเมื่อกี้ห้ามขยับ
เฮ้ยกุญแจกูเฮ้ย
เอ้ามงคลเรา
กุญแจกู
<laughs>
กุญแจกู
เอาตัวเองตัวเองตามหลังเขามาตัวเองตัวเอง ตัวเองไม่กลัวเขา บ้างเลยเหรอ ว้ายแต่กูอยากผ่านนะ เจอผีจนจนจนตาแฉะแล้วเนี่ย โอ้โอ้มันมาอีกแล้วโอ้ โอ้ยมันมาทีเดียวสองที เอ้า เอามงคลตายได้ไงอ่ะ เอ้าทำไมนอนท่านี้
ก็มันเลขโผล่เรื่อยๆเลยอะ
<laughs>